你好，同学们好啊，今天你们怎么样？你的还好吗？สบายดีไหมคะ สบายดีตอบเราชื่อว่า我很好是吧？是啊，下个星期你们开学了是吧？สัปดาห์หน้าเราอาจจะได้เปิดเรียนแล้วใช่ไหมคะ งั้นไว้เราเรียนกับเราชื่อในห้องเรียนอีกหนึ่งรอบนะ วันนี้เราชื่อจะสอนแค่ประโยคการพูด โอเคไหมคะ วันนี้เราชื่อมีมาฝากแค่หนึ่งประโยค เพราะว่าเราเรียนคำศัพท์ไปแล้ว เราก็จะมาฝึกพูดประโยคกัน โอเคไหม โอเค ทุกคนจำได้ไหมเราชื่อสอนไปเกี่ยวกับคำว่า上课上课上课ก็คือเข้าเรียนใช่ไหมคะ ใครจำได้上课แปลว่าเข้าเรียน เริ่มเรียน งั้นเรามาดูใบงานที่เราชื่อแจกไปค่ะให้ทุกคนไปหยิบมามีหน้าตาเป็นแบบนี้นะ แล้วให้ทุกคนดูประโยคด้านล่างก่อนนะคะผู้ชายเขาถามผู้หญิงว่าอะไร ผู้ชายถามว่า你几点上课你几点上课แปลว่าอะไรคะ คุณเข้าเรียนตอนกี่โมง你几点上课คุณเข้าเรียนตอนกี่โมงครับ ผู้หญิงคนนี้ก็ตอบว่า我8点上课我8点上课ฉันเข้าเรียนตอนกี่โมง8点8โมง对เขาบอกว่าฉันเข้าเรียนตอน8โมงค่ะ ยากไหมคะ ไม่ยากเลยให้ดูสองคำด้านหลังนะ上课แปลว่าเข้าเรียน แต่ว่าเวลาเราจะถามเป็นประโยค เราจะถามว่า你几点上课คุณเข้าเรียนตอนกี่โมงคะอยู่ดีเราชื่อเดินไปแล้วเจอมีตัง เราชื่อเจอมีตังเราชื่อก็จะถามมีตังว่า你几点上课你几点上课คุณเข้าเรียนตอนกี่โมงคะ มีตังตอบเราชื่อว่า我6点上课เราชื่อเปลี่ยนแล้วนะ我6点上课แปลว่ามีตังเข้าเรียนตอนกี่โมงคะ6โมง对吧对ถ้าเราเข้าเรียนกี่โมงเราก็เปลี่ยนเลขโอเคไหมคะเราก็จะตอบว่า我จุดจุด点上课ให้เราเติมเลขลงไป แล้วเราก็ตอบเราชื่อ วันนี้การบ้านก็คือให้ทุกคนไปฝึกพูด2ประโยคเลยนะคะ ให้สลับกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่สาวก็ได้ คนที่หนึ่ง ให้เป็นนักเรียน ให้เป็นคนถามก่อนสมมติเราชื่อเป็นสตาร์นะ เราชื่อเป็นสตาร์เราชื่อก็จะถามคุณแม่ว่า你几点上课你几点上课คุณเข้าเรียนตอนกี่โมงคะ ให้ฝึกพูดถามคุณแม่คุณแม่ก็จะตอบมาถัดไปสตาร์ก็ไปเป็นคนตอบแล้วก็ให้คุณแม่มาเป็นคนถามคุณแม่ถามสตาร์你几点上课สตาร์ตอบคุณแม่我8点上课我8点上课ฉันเข้าเรียนตอน8โมงค่ะ ให้ฝึกพูดทั้งสองประโยคเลยโอเคไหมคะ โอเคงั้น今天你们下课了วันนี้เลิกเรียนแล้วค่ะพูดว่ายังไงคะ谢谢老师老师再见。